ขึ้นมาเหอะ โอลาด้วยครับผมโอลา ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครซ้อมลูกหน่วยโจ้มันซ้อมเราเมื่อกี้
ไอ้คนเดียวที่ซ้อมคือไอ้โจ้
ตอนนั่งอยู่สกิดกูเฮ้ยเจมเอาไงดีวะ สุดยอดครับพี่โจ้ของเรามาเพิ่ม แป๊บนึงขอนัดกันแป๊บนึงครับ
อ๋อ เขาเตรียมกันอยู่แล้วนะ นี่ก็ดูเบื้องหลัง ตลกครับตลก เอาเลยมึงอยากทำอะไรก็ทำ
เราจะเล่นมายากลครับ ไม่ใช่ เอาไปจะเป็นการ เต้นประกอบเพลงครับแต่ไม่ต้องเอาเพลง เอาเพลงออกแล้วเอาไมค์ดังๆหน่อย
เออ เออ
รู้จัก The Voice เอ้ยไม่ใช่ Thailand Got Talent ไหมครับ
เออ
Beatbox นะครับโอลานคนเดียวคุยอยู่ตรงนี้
เวลาเราแว่นไปแทนแล้ว
ไม่เป็น วืบวืบวืบแล้วดึง
จะต่อยอย่างนี้
ฮัลโหลฮัลโหลโอเคพร้อมนะ โอเคพร้อม3
ครับ ความสามารถของพวกเราทั้งหมดก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ปีนี้มันทิ้งทวนต้องเราซะหน่อย ใช่ รู้ไหมครับว่าในบรรดาพวกเราอ่ะมีคนหนึ่งที่ทุกบริษัทต่างต้องการตัวครับเขาสามารถพูดได้ทั้งหมด8ภาษาด้วยกัน
เมื่อกี้อาจจะเห็นน้องปีหนึ่งมาโชว์พูดภาษาญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ครับแต่ของเรามีมากกว่านั้น
เออ
ขอเชิญพบกับพี่ตูนครับ เขาคนนี้นะครับมีดีกรีเป็นเดือนห้อง10นะครับ ภาษาแรกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ภาษาไทยครับ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในภาษาที่เขาพูดได้ครับ ใช่ พูดเลย
ภาษาแรกนะครับ ปัดปิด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 
อ้าว ใช่ครับสวิต
ภาษา ครับผม
เอาแล้วไปแล้ว
เชี่ยอะไรวะ
อ่ะเอา
สวิต
ต่อดิ
ภาษาที่สองนะครับ ฟังดีๆนะครับ ทูพิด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  ภาษานี้นะครับ ว่าพอแล้ว ภาษาต่อไปนะครับ
นี่เดือนห้อง10นะครับ
สลาเฮโยเจ้า เอา ภาษาแรกครับภาษาเกาหลีครับ สลาเฮโย ภาษาที่สองครับเกาหลีเหนือครับ ภาษา เกาหลีเหนือครับสลาเฮโยเจ้าภาษาที่สามครับ เกาหลีใต้ครับ สลาเฮโย ข้ามภาษานี้ข้าม
เป็นสไลด์ฮีไปแล้ว
กลัวพออันต่อไปไม่ work แล้ว ภาษาอะไรต่อ
นี่ไง มาเลยเดี๋ยวรู้เองก่อน ไม่
ภาษาที่อะไรวะ
ภาษาอะไรครับ
อะไรนะ ภาษาพาเซล
รู้จักไหมครับ
รู้ว่ามันพาเฟลแล้วแหละ ยังมีอีกอยาก
ยังมีเรายังมีอีกนะครับเรายังไม่หมดนะครับ
อยากรู้อีกไหม
เฮ้ยทำไมฟังไม่ออก
ภาษานี้ครับเด็กผมว่าทุกคนรู้จักครับทุกคนพูดได้แต่ว่า ทุกคนไม่เคยตระหนักถึงภาษานี้ครับ ฟังดีๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ภาษาอาราบิก
มันตระหนักถึง
ขอบคุณมากครับ
ไม่มีโอเคครับ ก็เนี่ยครับมีทั้งหมดก็เท่านี้ครับแต่ว่าโชว์ปิดท้ายของเรา
เห็นว่าเด็ดที่สุดแล้วครับ
ใช่ครับเป็นกลโชว์เสกของหาย
ตบมือดีครับครับขอบคุณครับ
จับตาดูให้ดีๆ
นี้ โชว์นี้เราจะให้เข้าไปใกล้ชิดกับพวกพี่เขาเลยดีกว่าเขาจะได้จับ
ใช่
ให้เขาจับผิดกัน
ขอซาวหน่อย
มาตัวนี้ก่อนเลยให้เขาดูผ้าด้วย
ไม่มีอะไรนะครับภาพเปล่าๆ
เฮ้ยมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไม่มีอะไร
นี่ครับให้ดูผ้าก่อนครับเช็ค
ไม่มีอะไรนะครับ พี่ตูมีอีกภาษาจะฝากนะครับ
อ่า ได้งานเลยนะครับ
ไม่มีนะครับ โอเคครับ
ฝั่งนี้อยากเห็นครับฝั่งนี้อยากเห็นครับ เฮ้ยมาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ
โอเคครับ คนของเราก็
ครับผม
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับจบแล้ว
เมื่อกี้เตะคนหายเลย